สวัสดีจ้ะพี่น้องทุกคนหลังจากที่เมื่อวานเรา ทำแปลงกันไปแล้ว แล้วว่าจะปลูกผักชีกับหอมแบ่งเนาะปรากฏว่าเรา ไปซื้อเมล็ดผักชีแล้วเมล็ดผักชีขาดตลาดทุกคนและ ที่ร้านเขาบอกว่าจะมาประมาณ ปีใหม่ไปแล้วฉะนั้นณวันนี้เดือนพฤศจิกายนซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะรอได้เราก็เลยจะต้องนำเข้าเมล็ดผักชีจาก ต่างจังหวัดนะทุกคน ก็ รอเมล็ดผักชีก่อนค่อยทำคลิปต่อไปแต่วันเนี้ยเดี๋ยวจะพามาเก็บผักกาดขาวข้างหลังเราคือเก็บไปบ้างแล้วแต่ว่าส่วนที่เหลือวันนี้เราจะต้องเก็บให้หมดไป เก็บผักกาดขาวกันทุกคน อันนี้ขนาดปลูก หลุมละ2ต้นนะทุกคนเนี่ย ก็ยังโตได้ อันที่ไม่โตก็มีบ้างแต่ว่า คือเป็นผักอินทรีย์ 100% นะทุกคนส่วนนี้คือผักอินทรีย์ 100% ทุกคนก็ ยาวไปนู่น ไอ้ที่โบโบก็คือเก็บไปขายบ้างแล้วเนาะนี่ก็ เดี๋ยววันนี้ต้องเก็บให้หมดทุกคน สวยไหม รองก้นด้วยปุ๋ย อินทรีย์ วิศวกรรมแม่โจ้เนาะ แล้วก็บำรุงด้วยน้ำหมักต่างๆ อย่างที่ทำคลิปให้ทุกคนดูนั่นแหละ ลองไปหาย้อนดูเอาเด้อ ตอนนี้ก็บนรถเข็นก็มี3ตะกร้าเต็มพี่น้อง แล้วก็ เก็บไปแล้ว1ตะกร้าอยู่ที่บ้านเนาะ อันนี้อีก3ตะกร้า ในแปลงยังเหลืออีกอะ่ะจำเป็นต้องเก็บให้หมด มาลุ้นกัน ว่ามันจะได้เยอะขนาดไหนเนาะ ไปเดี๋ยวตอนนี้เอาอันที่เก็บแล้วไปล้างก่อนนะทุกคน